อะไรคือสิ่งที่ทำให้อาตมาทุกข์ได้ขนาดนั้น ก็คือหนึ่งอาตมาเป็นคนขี้น้อยใจ คนขี้น้อยใจชนิดที่ว่าถ้าเกิดใครถอนหายใจใส่เราเนี่ยเราสามารถเอาผัสสะนั้นเนี่ยมาทำให้ตัวเองเนี่ยหดหู่ได้สองเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิต ไม่เห็นค่าในชีวิต ไม่มีเป้าหมายชนิดที่ว่า ไม่รู้จะทำอะไร ใจห่อเหี่ยววันทั้งวันเนี่ยอยู่กับบ้านไม่คุยกับใครไม่ทำอะไร ใช้ชีวิตด้วยการหาของกินตามกองขยะห่อเหี่ยวขนาดนั้น จนในที่สุดหมดหนทาง แฟบจนชนิดที่ว่าอยากจะฆ่าตัวตายให้พ้นพ้นไปจากโลกนี้ซะ ดิ้นรนทุรนทุรายกับความเศร้าโศกเสียใจ กับความรักก็ดีความไม่ได้ดั่งใจหมายอะไรต่างๆ นานา ใช้คำว่าดิ้นเลยนะ ไม่ได้ใช้คำว่าเสียใจธรรมดาดิ้น พิลีพิไลลำพันธ์อะไรพวกนี้เลย มีอาสวะเรื่องนี้มาทั้งชีวิต แล้วเราก็เป็นความทุกข์ในใจอาตมามาตั้งแต่ที่เล่ามาว่าตั้งแต่จำความได้ แล้วก็เป็นอนุสัยอย่างนี้จนมาถึงทุกวันนี้ วันหนึ่งอาตมาได้มีโอกาสเจอพระอาจารย์ต้นที่ดอยธรรมนาวา ตอนนั้นหมายใจแค่ว่ากะว่าจะทำบุญสักเดือนหนึ่งแล้วก็จะไปฆ่าตัวตาย คิดจะไปทำจริงด้วยนะ ไม่ได้จะทำแบบว่าเออทำเล่นๆทำประชดประชันไม่ใช่ เพราะว่ามันหมดเป้าหมายในชีวิตจริง ๆ ไม่รู้จะทำอะไรจริง ๆ กับชีวิตนี้ อยู่ทางโลกก็ไม่ได้ อยู่ทางธรรมก็ไม่ได้ ตอนนั้นเนี่ย พระอาจารย์ท่านจะพาให้เราท่องธาตุอาตมาก็ท่องธาตุพาให้เราพิจารณากายอาตมาก็ท่องบทพิจารณากาย พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยโอเคอาตมารับรู้ได้แล้วว่าไอ้สิ่งที่มันอยากจะฆ่าตัวตาย ถ้าเราไม่เอากายนี้ไปทำสักอย่างเนี่ยไม่สั่งให้เราไปจับมีดเอามาแทงอก เราก็จะไม่ถือว่าเราฆ่าตัวตาย มันจะคิดก็เป็นแค่ความคิดไป แต่ประเด็นก็คือว่าเวลามันคิดเนี่ยมันมีแรงกระเพื่อมในจิต มันมีแรงแห่งความกดดันในจิตด้วย มันก็ยังอยากจะทำแต่เราก็ฝืนที่จะไม่ทำจนวันหนึ่งพระอาจารย์เนี่ยพาที่จะนำให้เรารู้จักคำว่าพุทโธเมนาโถ พาให้เรารู้จักคำว่าการเข้าไปพึ่งพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเนี่ยเป็นยังไง ท่านว่าให้ทำแบบนี้เราก็ทำอาตมาก็ท่องพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถเนี่ยก็ท่องไปเรื่อยๆในชีวิต บวชเข้ามาเนี่ยก็ยังมีความอยากจะสึกก็ท่องสู้ที่จะท่องต่อไป พอวันใดวันหนึ่งจิตดวงเนี่ย ที่มันรู้สึกว่ามันมีที่พึ่ง มันเหมือนกับว่าอาตมาอยู่ในทะเลที่เป็น background ข้างหลังเนี่ยแล้วก่อนหน้าเนี่ยเราไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งเราอยากจะหาขอนไม้หาโฟมหากระดาษลังอะไรที่มันลอยในทะเลหาเป็นที่พึ่งมันไม่มี แต่วันหนึ่งเนี่ยพอเราเข้าจิตเข้าใจของคำพระรัตนตรัยเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราได้ถูกอุ้มไปขึ้นอยู่บนเรือ เรารู้สึกปลอดภัย เรารู้สึกว่าการที่เราได้มีชีวิตอยู่เนี่ยเราเนี่ยมีเป้าหมายอะไรในชีวิตเนี่ยพอจิตมันได้รับรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย อาการของความอยากจะฆ่าตัวตาย มันหายเป็นปิดทิ้ง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันหายไปโดยที่อาตมาไม่รู้สาเหตุ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาตมาก็รู้ว่าการฆ่าตัวตายเป็นอกุศล เป็นสิ่งที่จะทำให้เราจะต้องไปประสบกับทุกขติ แต่มันมันห้ามไม่ได้ มันอาจจะเป็นอาสวะในจิตในใจ เพราะว่าจิตของอาตมาเนี่ยมันยังไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง พอวันหนึ่งอาตมาเนี่ยไปเจอพระรัตนตรัย แล้วก็รู้ว่าการระลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นบุญกุศลมากมายมหาศาล นั่นหมายความว่า การที่อาตมายังนั่งหายใจอยู่ตอนนี้เนี่ยแล้วได้พุทโธเมนาโถอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับอาตมากับจิตกับใจดวงเนี่ยอยู่ตลอดเวลาถ้าจิตมันรู้ว่าถ้ามันไปฆ่าตัวตายมันเท่ากับว่ามันทิ้งโอกาสของการที่จะได้หนึ่งเลยได้ความเป็นคนสองได้ความเจอพระพุทธเจ้าเจอพระศาสนาเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สำคัญที่สุดได้ทิ้งโอกาสที่จะได้บวชอยู่ในพระพุทธศาสนานี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นเป็นเรื่องยากที่จะเกิดขึ้นได้เพราะจิตมันเข้าใจเรื่องนี้อย่างถึงจิตถึงใจเนี่ยไม่มีคำว่าอยากจะฆ่าตัวตายมันมีแต่ความอยากจะรักษากายนี้เอาไว้ให้ได้นานที่สุดเพื่อที่จะเป็นเวลานาทีทองหรือว่าเวลาแห่งการกอบโกยบุญกุศลเข้าสู่จิตสู่ใจ มิหนำซ้ำ พอเราเข้าถึงกุศลแห่งการระลึกถึงพระรัตนตรัยมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วเนี่ย มันกลับรู้ด้วยว่าสิ่งไหนควรจะเอาขึ้นเรือสิ่งไหนควรจะทิ้งบนเรือไปเหมือนกับว่ามันรู้ว่าเราจะต้องออกทะเลเราก็ต้องมีน้ำมีข้าวคนที่จะคอยช่วยบนเรือไอ้ที่เป็นหินเป็นกรวดเป็นทรายที่มันจะทำให้หนักเฉยๆเนี่ยมันก็จะทิ้งออกไปจิตอาตมาก็จะรู้ว่าเวลาที่มีผัสสะเข้ามาเป็นอกุศลเนี่ยไม่ควรให้ค่ากับมันเป็นของควรละแต่สิ่งไหนที่เป็นกุศลที่เกิดขึ้นในใจเนี่ยจะเป็นของควรเจริญจิตมันจะรับรู้ได้อัตโนมัติกลายเป็นว่าพอมันทำอย่างนี้มากเข้ามากเข้ามากเข้าย้อนกลับไปบทสรุปตอนแรก ไอ้ที่ว่าไม่เห็นคุณค่าในตัวเองไม่มีเป้าหมายไม่เห็นคุณค่าในชีวิต มันหายเป็นปลิดทิ้งเพราะจิตมันรับรู้แล้วว่ามันมีคุณค่าแล้วมันก็รู้ว่ามันเกิดมาเพื่ออะไรและมันจะทำยังไงต่อไปสิ่งนี้จึงเป็นคุณค่ามากมายมหาศาลของพระรัตนตรัยที่อาตมาได้สัมผัสได้แล้วก็ ขอบคุณแล้วก็ ที่สุดของชีวิตที่จะพึ่งพาเรือลำนี้ไปสู่ฝั่งที่มีแต่ความสุขปราศจากความทุกข์นั้นได้ถ้าวันนั้นอาตมาเลือกที่จะฆ่าตัวตายทุกคนในห้องนี้จะไม่เห็นอาตมาอาตมาเองก็จะไม่มีคุณค่าอะไรกับโลกใบนี้อีกและอาตมาก็จะไม่รู้เลยว่าคุณประโยชน์จากการที่มีชีวิตอยู่เนี่ยมันมีคุณค่ามากมายมหาศาลขนาดไหนวันนี้ถ้าใครมีความรู้สึกที่หมดเป้าหมายในชีวิตมีความหดหู่อยากจะฆ่าตัวตาย ขอฝากเรื่องราวชีวิตเล็กๆของอาตมาที่ไม่ได้เก่งกาจอะไร มีชีวิตที่หดหู่ขนาดนี้เก็บขยะกินขนาดนี้ยังสามารถพลิกตัวเองสามารถสร้างคุณค่าตัวเองให้กับจิตกับใจเจ้าของและไม่มีทางที่จะหวนกลับไปสู่เส้นทางที่จะไปนั่งฆ่าตัวตายแบบนั้นได้อีกในอนาคตขอฝากเรื่องราวชีวิตของอาตมาตรงนี้ไว้ว่ามันทำได้เพียงแค่สร้างคุณค่าชีวิตกับตัวเองให้ได้แล้วเราจะเห็นเลยว่าคุณค่าของชีวิตที่ได้เกิดมาหนึ่งชาติมีความหมายมหาศาลกับจิตกับใจเจ้าของขนาดไหนก่อนที่จะหมดลมหายใจจากโลกใบนี้ไปด้วยตัวของมันเองสาธุ